มหลังบ้านนะครับ ที่ป้านางป้าวันนะครับ ที่เคยอยู่เพิ่นก็ถือว่าได้ออกไปนะครับ ไปพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ พี่น้อง ในเรื่องต่างๆ นี่ครับ เยอะแยะมากมายพี่น้องนะครับ แม่น้อยช่วงนี้เพิ่นก็อยากนะครับ อยากให้กำแพงนี่ครับแล้วเร็วๆ เพราะว่าอยากจะล็อกบ้านไว้เลย
แต่18ในญาติหนูจะมีคนหนึ่งอายุแยงญาติหนึ่งญาติคนหนึ่ง ญาติแหละหลวงพ่อพูดกันไว้ก่อนแหละญาติแหละคนหนึ่ง ถ้า18เมื่อไหร่ปั๊บญาติจะพูดปัญหาเรื่องเงินขึ้นมา คนเป็นญาติเลยแหละ ไม่ใช่คนอื่นคนญาติเลยแหละระวังนะ
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องด่วนด่วนด่วนข่าวด่วนมาแล้วพี่น้อง หลวงปู่เสือเว้าพ่อปันมองเห็นพี่น้อง จะแม่นแม่นคักแม่นแน่เนาะป๊าดเราคือถ้วยแม่นคักแท้นะฮะสรุปแล้วกับปัญหาเรื่องผลประโยชน์แหละพี่น้องเนาะเอาก็เป็นกำลังใจให้ครับ ผู้อยู่ก็มีชัยผู้ไปก็ให้มีโชคเด้อทุกผู้ทุกคนนะครับ ทีมงานหลังบ้านก็สิเป็นแต่อดีตละพี่น้องบาดนี่เนาะโอ้จักว่าเป็นแนวใดกันมื้อนี้แม่หน่อยนะฮะเราก็ได้กลับมาแตะพุ่นแล้วพี่น้องเรามาแต่ว่านนี่เนาะเรากลับมาจากกรุงเทพเราลงมาเคลียร์พี่น้องมื้อนี้ก็ทีมงานหลังบ้านเพิ่นก็มาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แม่นเบิดเลยบ่าวโทนป้าวันป้านางเนาะเพิ่นก็คุยกันเป็นทางการนะมื้อนี้ก็สรุปแล้วก็แยกย้ายกันไปป้านางป้าวันบ่าวโทนเพิ่นก็กลับไปอยู่ในบ้านนะบ้านเพิ่นพุ่นล่ะอยู่ข้างในเนาะพี่น้องนะครับ ที่แรกก็ว่าสิอยู่ฮอดบุญกฐินแล้วก็จังสิออกไปว่าซั่นบัดนี้จังได๋แล้ว ไปก่อนบุญกฐินอีก20มื้อพี่น้องบุญกฐิน <laughs> แต่ว่าแปลกบ่พี่น้อง แปลกบ่ปีกายนี่เพิ่นแม่นนั่นบุญแอ้ว <laughs> น้องพ่อเอกกันไหมแอ้วไหมเนาะแปลกนะแอ้วนั่นก็ไปก่อนบุญกฐิน20มื้อคือกันพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ <laughs> เนาะช่วงบุญกฐินคือกันแม่สิเฮ็ดกฐินวัดบ้านหนองคูแอ้วก็ได้มีเรื่องมีเล่าวก็ได้หนีจากกันไปจังซั่นแหมตกมาปีนี้ก็บุญกฐินอีกอะแม่นทีมหลังบ้านบัดนี้ย้ายครัวบัดนี้โอ้ยมันแนวใดแนวมื้อนี้บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้องศักดิ์สิทธิ์อีหลีปะผมฟังไปฟังมาผมเบิ่งไปเบิ่งมาเอ๊ะน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่ธรรมดาพี่น้อง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา อยู่ในพื้นดินอยู่ในพื้นที่บ้านน้อง เชื่อบ่พี่น้องบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้อง อาถรรพ์อีหลีมีอีหลีศักดิ์สิทธิ์อีหลีบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมื้อนี้ทางญาติแม่หน่อยเพิ่นก็ได้เดินทางมาจากพุ้นละพี่น้องทางสกลเนาะ เทิงเอื้อยเทิงน้องเทิงญาติพี่น้องเราล่ะลุงป้าเอาอานาหลานล่ะ 4-5 คนพุ่นพี่น้องเต็มเฮียนอยู่เนาะ เพิ่นก็สิมาอยู่ชั่วคราวบ่คือจังใดก็บ่ทันได้ฮู้นะฮะเฮาก็คนทางนอกก็บ่ทันได้ฮู้ทางในปานใดนะฮะเพิ่นก็สิมาอยู่ช่วงนี้ละไปนี่ละเนาะ อยู่ได้ไปเป็นก็จังสิอยู่ต่อคือจังใดก็บ่ทันได้ฮู้จักนำเพิ่นนะพี่น้องติดตามนะฮะพี่น้องแต่ว่าทางทีมงานหลังบ้านนั่นเพิ่นออกไปมื้อนี้ไปเบิดสู่คนแล้วพี่น้องเกี่ยงแม่นแล่น เงียบเพราะปัญญังบ้านอีหลาบาดนี่ โอ้ยเนาะจักว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องพี่น้องเพิ่นก็เป็นทางพ่อเลี้ยงจังซี่มันก็ บ่คือสายเลือดพี่น้องเนาะแม่หน่อยกับน้องอิงกับญาติพี่น้องทางแม่หน่อยนี่สายเลือดเดียวกันเด้ เพิ่นก็สิเอากันแม่นบ่ล่ะ บาดนี้สิพาพี่น้องมาฟัง สร้างนายนี่พี่น้อง นายชาแนลช่างทำบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่เราเว้าจังไดพี่น้องมาฟังเราเบิ่ง
กระแสถาโถมกันเข้ามาครับเพราะว่า นะครับทีมหลังบ้านเพิ่นก็ มื้อเช้าเพิ่นก็เข้ามาอยู่พี่น้องนะครับเข้ามาเคลียร์นะครับกับแม่หน่อยมาเว้านะครับมื้อเช้า นะครับคือสิฮู้เรื่องกันแล้วนะครับ อันนี้ก็มีนี่ครับทีมพวกป้านะครับพวกป้าพวก น้าพี่น้องแม่หน่อยก็มาอยู่นะครับ แทนทีมแม่บ้านนะครับ ก็มาหลายคนอยู่พี่น้อง 3-4 คนพุ่นล่ะนะครับ มาเฝ้าบ้านแทนนะครับ เพราะว่าทีมหลังบ้านนะครับที่ ป้านางป้าวันนะครับที่เคยอยู่เพิ่นก็ ถือว่า ได้ออกไปนะครับ ออกไปพักผ่อนอยู่บ้านนะครับพี่น้อง ในเรื่องต่างๆนี่ครับ เยอะแยะมากมายพี่น้องนะครับ แม่หน่อยช่วงนี้เพิ่นก็อยากนี่ครับอยากให้ กำแพงนี่ครับแล้วเร็วๆเพราะว่า อยากจะล็อกบ้านไว้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจครับให้ ทีมงานนะครับหรือว่าทีม รถตู้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ
ก็เป็นตาน่าเสียดายเนาะพี่น้องมิตรภาพดีๆต่อกันแหม บ่คิดว่าเพิ่นสิหนีจากกันเนาะ โอ้ยว่าเว้เว้ยหดหู่ใจว่า ไทเฮาก็ได้ผู้อยู่ข้างนอกซั่นดอกว่านี่แล้วจักมันแนวใดเนาะหนีจากกันคือแม่นเพิ่นทำบุญนำกันมาซ้ำนี่บ่ <laughs> นี่บ่บุญพลาบุญบุญวาสนาแต่ชาติปางก่อนเนาะเพิ่นอาจจะทำบุญทำหยังมาเท่านี้ฮอดซ้ำนี่เนาะพี่น้อง คันได้ออกไปแล้วมันบ่คือเก่าเด้พี่น้องแม่นบ่ถ้าได้ออกจากกันไปแล้ว ก็แม่นกลับมาอีกมันก็บ่คือเก่าดอกพี่น้องมันบ่สนิทใจคือเก่าเนาะคนเฮา เอ้าต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำหน้าที่ของเจ้าของล่ะพี่น้องจักสิเฮ็ดจังไดเนาะจักสิว่าจังไดเนาะอันนี้มันเรื่องครอบครัวเพิ่นพี่น้องเว้าแฮงก็บ่ได้ก็ให้กำลังอกกำลังใจนะฮะเทั้งครอบครัวแม่น้อยพ่อเอกแม่น้อยน้องหญิงนะครับแล้วก็ ทางผู้ไปก็ พวกประวันเนาะป้านางจังสีบ่าวทวนจังสีก็ขึ้นฮอดคือเก่านะฮะก็ให้ต่างคนต่างเจริญรุ่งเรืองในการงานนะครับจักสิว่าจังใดอันนี้ แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าอย่างหนึ่งก็อยากขอพ่อพ่อแม่ FC ให้ฮักครอบครัวอีหล่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าปล่อยปละอีหล่าเด้อพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งของไทเฮานี่ล่ะลิตนเล่าเนาะ เราแฮงบ่รู้เรื่องหยังมีแต่ไปร้องเพลงหาเงินทางหลังผัดจักว่าแนวใดเนาะเอาอีหล่าสู้บืน วางใดคอยแก้คอยปลดกันไปนั่นแหล้วจักสิว่าจังไดล่ะมันเกิดขึ้นล่ะ นะฮะคอยแก้กันเอาพี่น้องกันนะครับท้ายนี่สิพาพี่น้องมาฟังหลวงปู่เสือเล่ากันสมาท้ายแม่นแต่พี่น้องแต่ปีไก่นี่เนาะ ป๊าดว่ามันตายเห็นว่าพี่น้อง มาฟังเราเว้ามาฟังเราอธิบาย ให้น้องอุ๋งอิ๋งฟังพี่น้องนั่งน้องอุ๋งอิ๋งนั่งฟังอาปากซอว่าอยู่พี่น้องเราก็สมาเว้าคิวเขาแทงเอาเชิญครับ
อยู่แล้วไปร้องเพลงตามหมู่บ้านตามตลาด อันนั้นคือเราใช้ชีวิตมาระยะหนึ่ง มีความเจ็บช้ำน้ำใจ มีความเหนื่อยยากลำบาก แต่พอมาเจอผู้มี อุปการะที่มี power นำหนูไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยเราก็ต้องเชื่อตรงนี้ว่าเราอยู่มาตั้งนานทำไมล่ะ คนอื่นเขาก็มีชื่อเสียงอ่ะมีเสียงไพเราะเพราะมาก แต่เขาไม่เจอบอสโจเขาไม่เจอพ่อโจ แต่พอหนูมาเจอปั๊บมันถูกโฉลกกับเขาแล้วเขาก็ บวกกันด้วย หนูก็ต้องเชื่อมั่นตัวเอง ว่าเขานำพาให้หนูไปสู่ความรุ่งเรืองและเจริญได้และดังได้ ถ้าหนูลืมตัว ทำอะไร เหมือนกับว่าตื่นไปตามกระแสว่าตัวเองดังแล้วดีแล้ว ถ้าเผื่อพลาดไปแล้วกลับมายากลำบากแล้วล่ะมันก็จะมีคนใหม่มาแทนหนู หนูกลับมาคงจะไม่เหมือนเดิม ไม่ต้องไปเชื่อคนรอบข้างมากนะเสียงก็จะไปไกลเด็กเขากำลังชอบหนูนะคนใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ชอบหนู แต่เขาไม่ชอบหนูคนเดียวเขาชอบผู้นำพาด้วยตามกระแสได้ เพราะมีพ่อโจ มีแม่แม่นุชที่ทำให้หนูมีความ กระตือรือร้นอยากได้เงินแล้วก็ เงินนั้นใช้ได้ไม่นานเดี๋ยวก็หมด แต่ถ้าว่าอยู่กับ พ่อโจไปนานๆเงินนั้นก็จะใช้ได้นานและชื่อเสียงหนูก็จะเสมอต้นเสมอปลายสังคมก็ชอบ สังคมก็จะให้การสนับสนุนหนูว่าเด็กคนนี้มีความกตัญญูรู้จักบุญคุณคนสร้างชื่อเสียงให้กับวงคณะแล้วก็เขาก็ปั้นหนูขึ้นมาให้สู่ความเจริญได้ไม่ลดลงกระแสก็จะอยู่ได้ เป็น10 ปีหนูก็ยังไม่ตก อดทนนะอดทนอดทนมากๆเลยแล้ว17ยัง
ย่างเข้า17เดือนกรกฎาคมค่ะ
เงินกำลังเข้า17แต่18ในญาติหนู จะมีคนหนึ่งอายุแยงหนูญาติหนึ่งแล้วพ่อพูดกันไว้ก่อนละญาติแหละคนหนึ่ง ถ้า18เมื่อไหร่ปั๊บญาติจะพูดปัญหาเรื่องเงินขึ้นมา คนเป็นญาติเลยแหละไม่ใช่คนอื่นคนญาติเลยแหละระวังนะ ตอนนี้หนูกำลังหาเงินได้17เนี่ย17เนี่ยเงินเข้าเงินเข้าพอ18ปั๊บเนี่ยปัญหาเริ่มมาแล้วพวกญาติจะยุแยงเรื่องเงินเนี่ยส่วนแบ่งละต้องขอละ มีญาติหนูคนหนึ่งมีอยู่ บอกคิดให้ดี ให้ไม่ให้อยู่ที่หนู เก็บให้แม่ แล้วเก็บไว้เอง เอาไปใช้โดยที่ว่าป่วยเจ็บวันข้างหน้าทำอะไรไม่ไหวหนูก็ต้องไว้รักษาตัวเองด้วยพ่อโจแบ่งให้หนูก็บอกพ่อเปิดบัญชีให้หนูหนูจำเป็นต้องใช้ส่วนไหนก็จะได้เอาไว้
สาธุหลวงปู่ก็จะแม่นเว้าแม่นคักเนาะว่าแม่นตาเห็นพี่น้องเนาะบุ้ยยอมรับอีหลีว่าน่ะไปหลวงปู่เสือนี่เราทายแม่นอีหลีพี่น้องนะครับบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่แนวมื้อนี้สิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ส่วนมากสิเกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งตลอดเวลาพี่น้องเนาะผู้อื่นก็บ่เป็นจังซี่เด้พี่น้องเนาะแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง มีแนวแปลกๆให้เฮาเห็นอยู่เรื่อยนะครับ เอ้าพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องนะครับก็เสียมลาพาจากพี่น้องไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ